พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่ยังคงความหลากหลายทางธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ บนเนื้อที่กว่า 11,800 ไร่แห่งนี้ คือคุ้งบางกะเจ้า คุ้งบางกะเจ้า ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ในพื้นที่ 6 ตำบล ได้แก่ บางน้ำผึ้ง บางยอ บางกระสอบ บางกะเจ้า บางกอบัว และทรงขนอง เขตอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ด้วยลักษณะที่เป็นเกาะคล้ายกระเพาะหมู โอบล้อมด้วยแม่น้ำเจ้าพระยากว่า 15 กิโลเมตร และอยู่ใกล้อ่าวไทย ทำให้คุ้งบางกะเจ้าได้รับอิทธิพลจากระดับน้ำทะเลขึ้นลง เกิดเป็นระบบนิเวศ 3 น้ำ คือ น้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย ที่นี่จึงเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ที่มีความหลากหลายของชนิดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ปีพุทธศักราช 2547 นิตยสาร Time Asia ฉบับ Best of Asia ได้ยกย่องให้คุ้งบางกะเจ้า เป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชีย หรือ The Best Urban Oasis และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์พื้นที่สีเขียวเชิงนิเวศนี้ไว้ โดยในปีพุทธศักราช 2534 รัฐบาลสมัยนั้นได้อนุมัติให้ดำเนินโครงการสวนกลางมหานคร เพื่ออนุรักษ์พื้นที่สีเขียวคุ้งบางกะเจ้า และได้จัดสร้างสวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติขึ้น บนเนื้อที่ 148 ไร่ และได้รับพระราชทานชื่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าศรีนครเขื่อนขันธ์ ปี 2556 กรมป่าไม้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัด มหาชน หรือปตท.สผ.ได้ร่วมกันดำเนินโครงการฟื้นฟูป่าเพื่อการเรียนรู้เชิงนิเวศ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาเป็นหลักในการดำเนินงาน ภายใต้แนวคิด ห้องเรียนธรรมชาติสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ โดยได้ฟื้นฟูป่าเชิงนิเวศในพื้นที่สวนพฤกษชาติบนเนื้อที่กว่า 40 ไร่ เพื่อฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ และอนุรักษ์พันธุ์พืชท้องถิ่นดั้งเดิม นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ในสวนสาธารณะ พร้อมซ่อมแซมสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ และปรับปรุงเส้นทางศึกษาธรรมชาติ โดยเป็นเส้นทางจักรยานระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร และเส้นทางศึกษาธรรมชาติสำหรับผู้ใช้รถเข็นและผู้สูงอายุระยะทาง 500 เมตร เพื่อให้ผู้มาเยือนสวนแห่งนี้สามารถชื่นชมธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด ตลอดเส้นทางศึกษาธรรมชาติในสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ ร่มรื่นไปด้วยพันไม้ระบบนิเวศน้ำกร่อย เช่น ต้นตีนเป็ดทะเล และต้นจาก นอกจากนั้นยังได้จำลองระบบนิเวศดั้งเดิมของคุ้งบางกระเจ้า ในรูปแบบป่าสาธิต ในพื้นที่การฟื้นฟูป่าเชิงนิเวศแห่งนี้ ได้แก่ ป่าบึงชุ่มน้ำ ซึ่งเกิดจากการท่วมขังของน้ำในฤดูฝน ป่าชายเลนได้รับอิทธิพลจากการขึ้นลงของน้ำอยู่เป็นประจำ พันไม้เด่นที่พบ เช่น จาก แคทะเล รวมถึงลำพู ซึ่งแทงรากขึ้นเหนือดิน ลำต้นสูงโปร่ง และยังเป็นบ้านของหิ่งห้อย และป่าดิบลุ่มต่ำที่มีต้นตะเคียนทองและต้นยางนาเป็นไม้เด่น เมื่อเติบโตสูงใหญ่จะกลายเป็นป่าดิบลุ่มต่ำที่สมบูรณ์ในอนาคต นอกจากนั้นยังปรับปรุงหอดูนกสูง 7 เมตร ที่นักดูนกจำนวนมากให้ความสนใจเข้ามาดูนกตลอดทั้งปี ทั้งนกประจำถิ่น เช่น นกบ้างรอก นกเปล้าคอสีม่วง รวมทั้งนกอพยพที่แวะเวียนมาให้พบเห็นอยู่ทุกปี ตลอดเส้นทางมีป้ายสื่อความหมายธรรมชาติ และนิทรรศการริมทาง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติ ที่สำคัญยังได้ปรับปรุงจุดบริการห้องเรียนธรรมชาติ ซึ่งประกอบด้วย นิทรรศการ ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ห้องน้ำสำหรับผู้ใช้รถเข็น และผู้สูงอายุอีกด้วย
แต่ก่อนต้นไม้นี่มันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ตอนนี้ต้นไม้มันก็โตขึ้นเยอะแล้วมันก็ร่มรื่น
ถนนหนทางดีราบรื่นดีขี่จักรยานแหมเยอะเลยวันๆนี้มาเป็นพันๆคันเลยครับ
อยากจะบอกว่าที่นี่ร่มเย็นค่ะ
This is the third time I have been here cycling at the weekend.
ชอบบรรยากาศ อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ร่มรื่น
สวนสีนี้นะครับ มีความสำคัญต่อคนในพื้นที่นี้มากนะครับ เพราะหนึ่งคือเป็นปอดของทางกรุงเทพนะฮะเพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยฮะลมจะพัดเข้าทางกรุงเทพนะฮะ กรุงเทพได้ประโยชน์ แต่คนที่อยู่พื้นที่นี้ก็ได้ประโยชน์คือพอคนที่รู้ข่าวนะครับ เขาก็มาเที่ยวพอเข้ามาเที่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเข้ามาใช้จ่ายซื้อของ
นอกจากการดำเนินงานในสวนศรีนครเขื่อนขันธ์เนื้อที่กว่า 148 ไร่แล้ว กรมป่าไม้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และปตท.สผ.ยังได้ศึกษาแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่สีเขียวคุ้งบางกะเจ้าสู่ความยั่งยืน โดยยึดหลักความสมดุลด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจบนฐานสีเขียว เพื่อเป็นกรอบการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวแห่งนี้ให้มีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวคุ้งบางกะเจ้า อย่างยั่งยืนตลอดไป